เรียนท่านวรยานบุญราช ท่านนางหงทองแสงตะวัน รองเจ้าแขวงแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ท่านปัดปัทมจิตกงสุลใหญ่ณสวรรณเขต และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางอัญชลี กาลมาพิจิตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร ขอนำเรียนทุกท่านว่า งานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหาร ถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมการค้า การท่องเที่ยว และการสาธารณกุศลของจังหวัดมุกดาหาร โดยในปีนี้ได้กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม เก้า วัน เก้า คืน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของจังหวัดมุกดาหาร สอง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และนำเสนอผลงานของส่วนราชการ ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายกว้างขวางมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด และสาม เพื่อหารายได้ไว้สนับสนุนกิจการสาธารณกุศล และสาธารณประโยชน์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานตามพันธกิจของสภากาชาดไทย และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ยากไร้และกลุ่มเปราะบาง การจัดงานในปีนี้ได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ อาทิการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง การประกวดฟ้อนรำ การแสดงศิลปวัฒนธรรมจากอำเภอต่างๆ ทั้งเจ็ดอำเภอ การออกร้านนิทรรศการของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน การจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นและชุมชน การเดินแบบแฟชั่นผ้าไทย การแสดงของศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียง และร่วมกันสนับสนุนการจัดหารายได้ในร้านนาวาพาโชค รวมถึงการจำหน่ายสลากกาชาดจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ซึ่งในปีนี้มีรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์จำนวนมากถึงสามคันด้วยกัน การจัดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหาร ถือเป็นงานประจำปีที่มีส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร และเทศบาลเมืองมุกดาหาร ได้สนับสนุนทั้งงบประมาณและบุคลากรในการจัดเตรียมงาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จนสามารถเปิดงานได้ในวันนี้ อันหนึ่ง ในพิธีเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหาร ได้รับเกียรติจากท่านนางหลินทองแสงตะวัน รองเจ้าแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมคณะผู้แทนแขวงสะหวันนะเขต และท่านปัดปัทมจิต กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานนี้ด้วย ดิฉันมีความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านเดินทางมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานสำคัญของจังหวัดมุกดาหาร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านวรยานบุญราช ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้กรุณากล่าวเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเรียนเชิญท่านนางหลินทองแสงตาวัน รองเจ้าแขวงแขวงสะหวันเขต ได้กรุณากล่าวแสดงความยินดีในการจัดงาน จากนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันลั่นฆ้องเปิดงานเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ท่านปัดปัทมจิต กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร หรือประธานแม่บ้าน มหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กับผมนายวรยานบุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความ รู้สึกยินดี และก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกาชาด และงานของดีจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ก่อนอื่นในนามของจังหวัดมุกดาหาร ต้องถือโอกาสนี้ ขอต้อนรับท่านรองเจ้าแขวงสวรรณเขต รวมทั้งท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต พร้อมด้วยคณะ ด้วยความยินดียิ่ง และก็ต้องถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณ ท่านรองเจ้าแขวงแขวงสวรรณเขต ในฐานะของผู้แทนของสปป.ลาว ที่ได้นำคณะชุดใหญ่ เดินทางมาให้เกียรติกับจังหวัดมุกดาหาร มาร่วมงานกาชาดและงานของดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นของเราทั้งสองจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารหรือสวรรณเขตที่มีมาอย่างยาวนาน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ ที่แม้ว่าเรามีสายน้ำโขงขวางกั้น แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนตลอดมา เป็นความอบอุ่นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติและก็มาร่วมงาน ในครั้งนี้ ผมต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทางท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต ในฐานะผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุน ให้เราทั้งสองจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมุกดาหาร หรือแขวงสวรรณเขตนั้น มีความสัมพันธ์อันแนบแน่น คงอยู่ เสริมความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องตลอดมา และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเราทั้งสองฝ่ายทั้งจังหวัดมุกดาหารและสวรรณเขต ผมต้องถือโอกาสนี้ ขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมกับส่วนราชการทุกส่วนราชการ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจากทุกอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอ ขอบคุณภาคส่วนต่างๆทั้งหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ที่ได้ร่วมกันในการจัดงานกาชาด และงานของดี ของจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ ซึ่งถือได้ว่าพวกเราทุกคน ล้วนแต่เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าของงานร่วมกัน สรรสร้างสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของเรามาอย่างต่อเนื่องทุกๆปี และปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แสดงให้เห็นถึงความสมัครสมาน สามัคคีของพวกเราทุกคน ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ร่วมร่วมกันแต่งแต้มสีสันทำให้งานในปีนี้ ออกมา ดูมีความยิ่งใหญ่อลังการกว่ากว่าทุกปีก็ว่าได้ ต้องขอขอบคุณพี่น้องนางรำทั้งเจ็ดอำเภอที่เมื่อสักครู่รำอยู่สามเพลง ผมดูอยู่บนเวทีก็ด้วยความชื่นชมนะครับแล้วก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณจริงๆเป็นภาพที่งดงาม นอกจากความสวยงามแล้วยังแสดงให้เห็นถึงพลังของพวกเราชาวมุกดาหารที่สรรสร้างออกมา จากเจ็ดอำเภอ มากันคนละทิศมาคนละทาง แต่ว่าสานพลังสามเพลงออกมาได้อย่างงดงามอย่างยิ่ง ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณแล้วก็อยากจะให้ตบมือให้ตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆการแสดงทั้งสองชุดที่ผ่านมา และขอบคุณนักแสดงของทั้งเจ็ดอำเภอที่เข้ามาร่วมแข่งขันก่อนก่อนที่จะเปิดเริ่มเปิดงานนี้ ขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆนะครับว่าที่ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้อย่างคึกคัก สนุกสนาน ขอบคุณลูกค้าต่างๆที่อุดหนุนร้านนาวาพาโชค หรือยังไม่อุดหนุนแต่ว่าเสร็จงานนี้กำลังจะเดินทางไปอุดหนุนร้านนาวาพาโชค ขอบคุณลูกค้าทุกคนพี่น้องทุกคนที่สนับสนุนสลากกาชาด ทั้งนี้ทั้งนั้นผมกลับเรียนว่าสิ่งที่เป็นสิ่งละอันพันละน้อยเล็กๆน้อยๆคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทก็แล้วแต่ทำให้พลังของมุกดาหารนั้นสามารถจะไปอบอุ้มคนกลุ่มต่างๆ ซึ่งเป็นคนกลุ่มเป้าหมายที่เรายังมีความจำเป็นที่จะต้องไปดูแลไปเกื้อกูลเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมและทำให้บรรยากาศของงานนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสามัคคีและที่สำคัญก็คือการสืบสานพลังทางวัฒนธรรมอันงดงามของพวกเรา ท่านอาจจะคิดว่าสิ่งที่ท่านยืนสวยๆกันอยู่ตรงนี้ ท่านอาจจะคิดว่าการแต่งตัวที่ท่านคิดว่าธรรมดาก็แต่งอย่างนี้ทุกวัน แต่นี่คือพลังทางวัฒนธรรมที่อยากจะให้พวกเราได้สืบสานรักษา และก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ เห็นน้องๆแถวด้านซ้ายมือของกระผมนั้น ตัวเล็กๆ ถ้าดูด้วยสายตาอายุน่าจะไม่ถึงสิบขวบ แต่มาฟ้อนมาลำทั้งชุดเลยเนี่ย เป็นภาพที่งดงามอย่างยิ่ง อยากจะให้พวกเรารักษาวิถีวัฒนธรรมตรงนี้ ให้คงอยู่กับจังหวัดมุกดาหารสืบต่อไป ผมต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ และขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบแต่ความสำเร็จ ขอให้ทุกคนมีความสุขในกิจกรรมในครั้งนี้โดยทั่วหน้ากันนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดกิจกรรมงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ຮຽນທ່ານ ວໍລະຍານ ບຸນນະລາດ ຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ນັບຖື ຮຽນທ່ານນາງອັນສະລີ ກັນມາຈິດ ນາຍົກເຫຼົ່າກາຊາດຈັງຫວັດມຸກດາຫານທີ່ເຄົາລົບ ແລະນັບຖື ທ່ານປັດ ປັດຖະມະຕິດ ກົງສຸນໃຫຍ່ແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ປະຈຳແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ບັນດາທ່ານຄະນະຜູ້ແທນຈາກແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແລະເຈົ້າໜ້າທີ່ສ່ວນລາຊະການທຸກພາກສ່ວນຂອງຈັງຫວັດມຸກດາຫານທີ່ຮັກແພງ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມຍິນດີ ແລະພາກພູມໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງ ທີ່ໄດ້ຮັບການມອບໝາຍຈາກທ່ານເຈົ້າແຂວງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໃຫ້ນຳພາຄະນະຜູ້ແທນຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຂົ້າຮ່ວມພິທີເປີດງານກາຊາດ ແລະງານຂອງດີຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ເຊິ່ງຈັດຂຶ້ນເປັນປະຈຳໃນທຸກໆປີ ແລະປີນີ້ກໍແມ່ນຈັດຂຶ້ນໃນລະຫວ່າງວັນທີ ເຈັດ ຫາທີ ສິບຫ້າ ມັງກອນ ສອງພັນຊາວຫ້າ ໃນຄັ້ງນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈເປັນຢ່າງສູງມາຍັງທ່ານຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ປະທານໃນພິທີເປີດງານ ທ່ານນາຍົກເຫຼົ່າກາຊາດຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ແລະເຈົ້າໜ້າທີ່ທຸກພາກສ່ວນຂອງທາງຈັງຫວັດທີ່ໄດ້ໃຫ້ການເຊື້ອເຊີນ ແລະຕ້ອນຮັບຄະນະຜູ້ແທນຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ພວກຂ້າພະເຈົ້າຢ່າງອົບອຸ່ນໃນໂອກາດນີ້. ບັນດາທ່ານ ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍທີ່ນັບຖື ແລະຮັກແພງທັງຫຼາຍ ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວກັບລາຊະອານາຈັກໄທ ເວົ້າລວມ ເວົ້າສະເພາະແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໄດ້ມີການພົວພັນກັນມາຕັ້ງແຕ່ບູຮານນາການ ຜ່ານຫຼາຍລຸ້ນຄົນ ທັງເປັນປະເທດບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງ ເປັນບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ແຕ່ ສປປ ລາວ ແລະລາຊະອານາຈັກໄທໄດ້ສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນການທູດລາວໄທ ນັບແຕ່ປີ ພັນເກົ້າຮ້ອຍຫ້າສິບ ເປັນຕົ້ນມາ ແລະການສ້າງຕັ້ງແຂວງສະຫວັນນະເຂດກັບຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ເປັນເມືອງມິດຕະພາບ ຫຼືເມືອງຄູ່ແຝດ ນັບແຕ່ປີ ສອງພັນຫ້າ ເຊິ່ງມີການພົວພັນຮ່ວມມືຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນຕະຫຼອດມາ ການພົວພັນຮ່ວມມືລະຫວ່າງແຂວງສະຫວັນນະເຂດກັບຈັງຫວັດມຸກດາຫານນັບມື້ເພີ່ມທະວີ ແລະແໜ້ນແຟ້ນຍິ່ງໆຂຶ້ນໃນທຸກດ້ານ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງດ້ານການຄ້າ ການລົງທຶນ ການທ່ອງທ່ຽວ ການແລກປ່ຽນຊື້ຂາຍ ແລະການສົ່ງເສີມສິລະປະວັດທະນະທຳລະຫວ່າງກັນ ລວມທັງການຮ່ວມມືທາງດ້ານເຕັກນິກວິຊາຊີບ ແລະອື່ນໆ ໄດ້ຮັບການພັດທະນາດີຂຶ້ນຢ່າງບໍ່ຢຸດຢັ້ງ.
ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างเทิงนั้นแสดงให้เห็นว่าภาพและบรรยากาศแห่งการพัวพันการร่วมมือระหว่างแขวงสะหวันนะเขตกับจังหวัดมุกดาหารแม่นได้รับการยกระดับและเพิ่มทวีสูงขึ้นบนพื้นฐานและเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งไมตรีจิตมิตรภาพ ฐานบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้องพร้อมกันร่วมมือและพัฒนาเพื่อความอุดมสมบูรณ์และมั่งมีผาสุกของประชาชนสองชาติลาวไทย ถึงว่าสองประเทศของพวกเราตั้งอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำของ แต่ความสัมพันธ์ของประชาชนสองฝั่งยังฮักแน่น กันเสมอต้นเสมอปลาย ณ โอกาสเข้าร่วมพิธีเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ อีกเทื่อหนึ่งข้าพเจ้าในนามตางหน้าให้แขวงสะหวันนะเขตและในนามส่วนตัว ขอแสดงความขอบใจ ต่อการเชื้อเชิญและการต้อนรับอันอบอุ่นจากท่านวรญาณบุญนาราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนของจังหวัดมุกดาหาร และพิเศษท่านกงสุลใหญ่แห่งราชอาณาจักรไทยประจำแขวงสะหวันนะเขตที่ได้เป็นผู้ประสานความสะดวกทางด้านต่างๆให้แก่คณะผู้แทนแขวงสะหวันนะเขตพวกข้าพเจ้าในครั้งนี้ เนื่องในโอกาสปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ข้าพเจ้าขอถือโอกาสอวยพรชัยอันประเสริฐมายังบรรดาท่านทุกทั่วหน้าจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีความสุขความเจริญประสบประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการตลอดไป อวยพรแด่การจัดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จอย่างจบงามขอขอบใจ
และเรียนเชิญนะครับท่านหลิงทองแสงตะวัน ครับและบัดนี้พิธีเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับได้เปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะและในลำดับนี้นะคะท่านประธานในพิ